สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้กับผมเองมาดูแปลงทุเรียนของอลุงข้างๆบ้านนะครับ พี่น้อง สังเกตดูนะครับ ปลูกสองต้น แล้วก็มีมะละกอปลูกด้วยครับ แปลงแปลงนี้ ก็อยู่ติดกับเขื่อนเลยว่างั้นเถอะครับ สำหรับทุเรียนปลูก ได้แค่ ถึงเดือนยังครับยังไม่ถึงเดือนนะครับ ยังไม่ถึงเดือนลักษณะเช่นนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ คือลักษณะ ปลูกทุเรียนและก็แซมด้วยมะละกอ ถ้าที่ลักษณะเช่นนี้ ก็บอกว่าปลูกทุเรียนสวยนะครับเพราะเป็นเป็นเป็นเนินหลังเต่าฝนตกมาน้ำเขาก็ไม่ท่วมขังเขาก็ไหลลงคลองหมด โอกาสที่เขาจะเป็นรากเน่าโคนเน่าไม่มีนะครับ นี่คือลักษณะการปลูกทุเรียน แล้วก็มีพืชเสริมก่อนทุเรียนเขาจะคิดว่าถ้าทุเรียนเขาตั้งตัวได้แล้วต้องตัดมะละกอออก นี่ครับ ปลูกที่มะละกอก็สี่ต้นเลย บางโคกก็สามต้น นี่ครับ สำหรับสวนสวนนี้เป็นสวนอของพูดง่ายๆว่าของอาจารย์ของพ่อน้องไอติม ท่านก็มีหลายที่ท่านก็ ตอนนี้ก็มีอยู่ร้อยกว่าไร่ ไอ้จุดๆนี้ก็อยู่สามสิบกว่าไร่ไอ้ข้างข้างบนนั้นเป็นสวนยางอยู่ ก็ต้องรอรื้อยางออกค่อยปลูกใหม่ นี่คือ ทุเรียนที่เริ่มปลูก นี่ครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ นู่นครับ เขื่อน นู่นครับติดกับน้ำเลยครับไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำจะหมด แปลงนี้เป็นแปลงที่สวยมากเลยครับพี่น้องเอ๋ย นี่คือลักษณะการปลูก ทุเรียน แล้วก็เสริมด้วยมะละกอนี่ครับอาจจะปลูกเป็นโคกนะครับโคกละสองต้นห่างกันอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรครับห่างกันอยู่ประมาณสักหนึ่งเมตรที่ปลูกนี้คือกิ่งกิ่งข้าง น่าจะเป็นกิ่งข้างนะครับ วันนี้คุณลุงก็จะมาทำการให้น้ำนะครับแต่เราคง ไม่ได้เห็นตอนท่านให้น้ำ เพราะเราก็ต้องกลับก่อน <laughs> พี่น้องอต้องขอย้ำนะครับว่าสวนสวนนี้ไม่ใช่สวนของพ่อน้องไอติมนะครับเป็นสวนของ พูดง่ายๆว่าอาอาจารย์ของพ่อน้องไอติมเลยก็ว่าได้เราก็มาศึกษาของท่าน เรามาศึกษาแปลงที่กำลังปลูกใหม่อยู่นี่แหละครับพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดบอกว่าเอาปลูกทุเรียนแล้วกลัวทุเรียนจะได้เป็นลูกเราจะผลิตหรือจะปลูกพืชตัวไหนเสริมได้ นี่ครับมะละกอครับ ใช้มะละกอลงไป บางท่านก็ ใส่กล้วยก็ได้ครับพี่น้องปลูกร่วมกันได้ครับ ก็ตอนนี้ก็มะละกอหรือกล้วยก็เป็นพี่เลี้ยงเขาก่อน ถ้าเขาโตขึ้นมาแล้วก็ค่อยเอาออกครับพี่น้องแปลงนี้เป็นแปลงที่ถือว่าสวยมากครับเพราะเป็นเนินหลังเต่า ถือว่าสวยมากครับสำหรับวันนี้ให้มาดูแค่นี้ครับพี่น้อง <laughs> ไม่มีอะไรมากให้มาดูเฉยๆว่าทุเรียน กับปลูกพืชเสริมเนี่ยมันมันมันปลูกร่วมกันได้สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดี